นี่ครับผ
อ๋อเดี๋ยวครับผมมันย้อนแสงครับผู้ชม
ม
เออ อย่านึ่งเอานี่ออกมา ครับผมผู้ชม
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเบิร์มข้างนี้
นี่ครับเออครับผม มีไข่ตัวครับผม เต้าเดี๋ยวมุมกว้างครับผม
ยอด
โอ้ ครับผมมันเป็นข้างทางครับผมอาจารย์หนึ่งเข้ามาแม่ใหม่ที่สองเนาะ
ครับผม
มาเจอกันข้างทางพอดีครับผมโอเค
สุดยอดเมื่อไหร่มาเนี่ยเมื่อไหร่มึง
มันแมนครับสุดยอดครับผมเดี๋ยวนี้ก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวก็ไปแนะนำตัวกันบนดอยเนาะวันนี้พร้อมแล้วครับผม
ครับผม
<laughs> ประมาณเดือนนี้ประมาณตีห้าครับผม เริ่มออกเดินทางครับเพราะว่า แต่ว่านี้เอารถยนต์ไปโยนไปนะครับวันนี้ ลุยรถเครื่องเลยครับเพราะว่ามันจะเข้าหาหาเห็ดหรือว่าใหม่ ง่ายกว่ารถยนต์นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มออกเดินทางนะครับผู้ชม
ต้องได้เดินเข้าไป
เราจะไปไออำเภอแม่วางนะครับ อำเภอแม่วางเป็นป่าเมืองวินนะครับบ้านเมืองวินอำเภอแม่วางครับผม ออกเดินทางครับจ่าหนึ่งครับนายเอกนำไปก่อนแล้วครับผม ครับผมวันนี้มาเจอกันกับช่องกดเหลืองเมืองเหนือเหมือนเดิมครับผม
ผม
วันนี้ มาหาเห็ดเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าไอ้ คลิปที่แล้วนะครับเนาะก็ได้ไปเยอะอยู่ครับผม แต่วันนี้ย้ายเข้ามาตั้งน้อยหน่อยเนาะจ่าหนึ่งเนาะ
ครับผมวันนี้เข้ามาไกลพอสมควรครับ
ครับผมเพราะว่าวันนี้เอา
รถยนต์ก็เปิดเติม
มอเตอร์ไซค์มาครับผม <laughs> อ่าคลิปก่อนนี้เอา
ครับ
รถยนต์มาเนาะ
รถยนต์มาแต่อันนี้มันเข้ามาลึกลึกกว่าเดิมเยอะครับ
ลึกเกิน เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ครับผม
เพราะว่า ขนาดว่าออกบ้านมาตีห้าครึ่งตอนนี้เจ็ดโมงจะครึ่งเกือบสองชั่วโมงครับมานี่กับหลายสิบโลครับผมกำลังมาถึงเป้าหมายที่หมายแรกอยู่ครับผม
<laughs> นี่หมายแรกครับผม
ยังบัตันถึงไหนนะครับเรียบร้อยหลักฐานมันหลุดไปแล้ว
<laughs> นายเอกสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
อ้าวสวัสดีครับผม โอ
ครับผมติ้ดตามรับชมนะครับเพราะว่า
ย เขินนิดหน่อย
อุปสรรคเยอะขนาดเลยครับติดตามรับชมว่าเราจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมดู เหมือนคลิปที่แล้วก่อนนะครับเนาะหรือว่าจะได้เฮดอย่างนะครับเนาะโอเคติดตามรับชมนะครับเนาะ
เอา
ครับผมนี่ก็เป็นรถ ที่เราจอดไว้นะครับเนาะรถที่เราพักไว้ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางครับผมนี่ครับลงไปครับนายเอกไปก่อนแล้วครับผม ลองไปดูแถวข้างล่างนี่นะครับแถวข้างล่างดอย อ่าอุปกรณ์ที่ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีสองอย่างครับผมมีสาครับผม สาที่เอาไว้ใส่เห็ดนะครับ แล้วก็ ไม้ครับผมเอาไว้ค้ำยันครับผมไว้ค้ำยัน ตอนมันตอนเราลงดอยนะครับเนาะโอเค ครับผมหลังจากเข้ามาในป่าครับผมจ่าหนึ่งก็ลองหมานด้วยเห็ดแดงครับผม
นี่ครับผม
โอ้เห็ดแดงหลวงครับเดี๋ยวนี้นะเอกได้เห็ดอย่างนะเอก
เห็ดแดง ครับครับ เห็ดปะการังครับผม
โอ้เห็ดปะการังวะครับ
เพราะลักษณะมันจะเหมือนปะการังเนาะ
โอ้ผู้ชม นี่ครับเห็ดปะการังครับผม
ลักษณะมันจะเหมือนปะการังอ่าเลยฮ้องเห็ดปะการัง
อ๋อ ที่
บ่ฮู้ว่าอันทางภาคกลางมันฮ้องเห็ดอย่างมั่วครับเนาะทางอื่นมันฮ้องเห็ดอย่าง
นี่เห็ดปะการัง ครับผมนี่ครับนี่เป็นเห็ดไข่นกนะครับ จะคล้ายๆเห็ดไข่ห่านนะครับแต่มันจะเล็กกว่า แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเห็ดไข่ห่านหรือว่าเห็ดละโงกครับกำลังจะเริ่ม ออกแล้วครับ โอเคครับผมลุยต่อครับผู้ชม ครับผู้ชม หลังเดินมาได้สักครู่ครับผมเจอเห็ด เห็ดผึ้งเหลืองครับผม ครับผู้ชม เห็ดผึ้งหลวงครับ อ๋อ ครับอืม ครับเห็ดผึ้งหลวง สุดยอดครับผม ครับ เก็บเต็มเรื่อยๆครับผม โอ้นี่เนาะครับผู้ชม ครับ เห็ดผึ้งหลวงเหมือนกันครับผม ครับผู้ชม อืม โอ้โอเคเลยครับผม จานหนึ่งมาละ โอ้สุดยอดครับผมผู้ชม เก็บแต้มครับ <laughs> ได้ได้หรอ เห็ดน้ำผึ้งน่ะ โอเคครับจานหนึ่งก็แต้มขึ้นมาแล้วครับเอาลุยต่อครับผม เห็ดนี้ออกแล้วล่ะ ครับผมผู้ชม ครับ เพื่อนห้องนะครับเห็ดฟานนะครับเนอะ นี่ครับ นี่ทีนึง เห็ดฟานครับผม โอเคครับผม ลุยต่อครับ อืม โอ้ผู้ชม ครับ เจอเห็ดหอม เห็ดหอมนี่สองดอกครับผู้ชม เห็ดหอมหรือว่าเห็ดไข่นะครับ เห็ดหอมหลังเขียวครับผม ครับสองดอก โอเคครับลุยต่อครับ เออนี่เนาะผู้ชม ผู้ชมนี่เนาะครับผม เนี่ย เออนายเอกก็ได้แล้วครับผม
มาแล้วครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วครับลูกกันแล้วครับผม นี่ผู้ชม
ใส่ลุ่มปุ่นให้
อ่าผู้ชมเยอะขนาดเลยครับ ลุยครับผม ครับผม เจอเห็ดแดงแน่หม้อยครับ ผู้ชม สวยขนาดเลยครับกำลังออกครับผม นี่ครับ อืม สองดอกครับผม กำลังออกเลยครับสวยๆตุ้มๆเลยครับผม โอเคครับลุยต่อครับผมหมายแรกก็โอเคอยู่ครับพอได้อยู่ครับ ชั้นหนึ่งเหรอ ได้อยู่เนาะ
ประมาณนี้ครับหมายเลข
โอ้หมายแรกครับผมเดี๋ยวนี้ก็เดินทางมาถึงโลดแล้วครับผม น้าเอกอ๋อน้าเอกก่อน โอ้นายเอกกับปอได้ครับผมได้เห็ดแดงหลวงครับผม โอเค น่าจะลุยต่อเลยครับ ครับผมผู้ชม อันนี้เป็นหนทางมานะครับกำลังเดินทางเข้ามาหมายที่สองครับผม ครับผม โชว์หน่อยจะหนึ่งไข่มันเออ
ได้แล้วครับผม
สุดยอดครับผม ได้กี่ดอกเนี่ยนับเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผม
เจ็ดดอกครับผมอ่ะโอเคครับผม ครับผม จะหนึ่งเดียวลวดจอดข้างทางแน่นอนพ่อตรงนี้ก่อนเนาะ
เอาแถวนี้ก่อนครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวจะลองหาแถวนี้ครับที่เจอหมู่เห็ดเนาะครับเนาะ โอเคครับลุยครับผม เฮ้ย โอเคครับ เดินไปเดินมาครับผมชม เจอเห็ดแดงครับผม เห็ดแดงหลวงครับผมไอ้ตรงนี้มีเนอะเห็ดแดงนักขนาดเนอะ เห็ดแดงหลวงครับผมเห็ดแดงเห็ดแดง นี่ครับผู้ชม เออเยอะขนาดครับผู้ชม ผู้ชมนะครับ เออ นี่ครับผู้ชม ดู ดูครับผม เห็ดแดงหลวงครับผมผู้ชม เยอะขนาดเลยครับ อืม
โอ้โห
เห็ดแดงหลวงครับผม
เอ๊ะดูนะ
อะไรอย่างเออ
ตีนวะ
จะนึกว่าเห็ดอย่างเห็ดเพิ่งใหญ่
เห็ดน้ำผึ้งใหญ่
โอ้ โอเคครับผม เก็บเลย เห็ดแดงครับผม
ล่วง
ครับผมผมมาเจอเห็ดเพิ่งนี่ครับ เออเห็ดเพิ่งครับผมผู้ชม ใหญ่ขนาดครับผม นะครับ อืมเห็ดเพิ่งครับ สุดยอดครับผม ลุยต่อครับผม ครับผม เดินไปเดินมาครับมาเจอเห็ดเพิ่งหลวงแล้วครับผมผู้ชม ชมดูเห็ดเพิ่งหลวงนะครับ เออนี่จีมันตัวครับผม เออ นี่ครับ เห็ดเพิ่งหลวงครับผมสุดยอดครับผมเอ้า ลุยต่อครับผม
ได้เห็ดแต่แห่นี่หันเอาละแบนเอ้ย น้อยปุ่น
โอ้ครับจานหนึ่งได้ เออเห็ดแดงงามขนาดเป็นแดงน้ำม้อย
เงี้ย ครับผม
เออ
แกงก็เด็กนะ
เออ
โอ้โห
เหมาะขนาดเลยครับผู้ชมสุดยอดครับผม ครับผมมา เจอนี่แหมแล้วครับผม สี่ห้าดอกครับ
โอ้หนู
เออผู้ชม ดูครับผม
ครับผม
สี่ดอกครับผมห้าดอกแน่หนึ่งปืนนี่ดู เอ
ปืนนี้ปืนนี้ดูปืนนี้เออ
อ นี่ครับผู้ชมเยอะขนาดเลยครับ โอ้โห เออ
อะไรอะไร
นี่ก่อนเนอะ ดู
นั่นนั่น
เออครับผมขอเอาแมนให้สักหน่อยเนาะ ขอแมนให้สักหน่อยครับผม ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ครับนายเอกเจอแซมดอกวะ
อุ้ยเขาเหือบ
ฮะ ไอ้โซ่มันปอนขึ้นขนาดนี้เนี่ย ครับผมผู้ชมนายเอกเป็นคนเก็บฮือเมาคุยโทรศัพท์ครับผม บอกว่าจะไปอย่างใหญ่เหมือนกันนะครับนะ อ๋อลุยต่อครับผม เจอแหมแล้วครับผม โอ้แบนใหญ่ขนาดเลยครับผู้ชม นี่ครับ โอ้ แบนเกินครับผมนะ เออ ถ้าเป็นค่อยไม่ใหญ่ๆมกดอยนะครับ ครับจานหนึ่งคนเก็บเดินมาเจอจานหนึ่งครับจานหนึ่งได้เห็นน้ำผึ้งครับผมดอกใหญ่เลยครับผู้ชม
พึ่งพึ่ง
โอ้ สุดยอดครับผม
แข่งให้บอกนะ
ถึงเวลาแล้วครับผู้ชม ใกล้จะเที่ยงวันแล้วครับ พักกินข้าวกินน้ำกันก่อนโอเคครับผมหลังจากพักกินข้าวเที่ยงลุยต่อครับผมนี่พร้อมเนาะ
ก่อนครับผม ครับประตูรถเราออกแล้ว
ไป พร้อม ครับผมผู้ชม เดี๋ยวนี้ขึ้นมาถึงสันดอยแล้วครับผมนี่ครับ มาเจอ เห็ดละโงกขาวครับผมสามดอกครับผมผู้ชม
นี่แฮม
ไหนโอ้โห นายเอกมาจองแล้วครับผมนี่สองดอกครับผม สุดยอดเลยครับผมเอาเก็บครับผมนี่จานหนึ่งเก็บครับ
ส้มนี่เดียว
จานหนึ่งเป็นคนเก็บ สุดยอดเลยครับ
ส้มครับเห็ดส้มเห็ดส้มครับ
ไปครับผมพอดีครับผู้ชมย้ายมาหมายที่สี่ครับขออภัยที่หมายแซมบ่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะมันได้ไปเยอะครับผมเดี๋ยวนี้นายเอก ครับผมมาเจอนะครับผู้ชม ผู้ชมดูคอยมันครับ
โอ้ได้ไข่แล้วครับ
โอ้ เต้า
สี
สุดยอดเลยครับผม
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนครับผม
ได้ไมโครโฟนของไมเคิลบัฟเฟอร์แล้วครับ
อ่ะฮัลโหลหน่อยสิ
Ladies gentlemen นี่แหละ
อะไร <laughs> โอเคครับผมหมานๆครับผมลุยต่อครับผู้ชม
มัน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 
ครับท่านผู้ชม นะครับ ยังย่อยเลยครับ เนี่ยหนึ่ง <laughs> สุดยอดเลยครับผู้ชมเห็ดเพิ่ง โอ้ แน่นนักไปเกินกิโลกันเนี่ยได้นะ โอ้น้ำหนักดีขนาดเลยครับโอเคครับผม ครับผมผู้ชม ครับมาเจอเห็ดเพิ่งครับผม นะครับ ครับผู้ชม ฮัทท่อ ย่อยขนาดเลยครับ โอ้ ครับโอเคครับผม เชื่อครับผม แสนหนึ่งได้นี่เห็นแสมคอยครับคอยแสมลูกครับผมเอาเคลียร์ดูดีๆแล้ว โอ
อุ้ย้อุ้ยอุ้ย
กำลังออกครับผมผู้ชม คอยแสมลูกครับผม
โอ้ย ถ่ายรูปส่ง
ปัดท่อนะเอกครับผม
อืม
แน่สวยงามครับผม
งาม
อ่ะลุยต่อครับ ครับผม จะนึ่งเห็ดอย่างเนี้ย
ก็นั่งเก็บนี่จะใจผ่านพ้น
ก็ครับ
โอ้เห็ดกอครับผมอันนี้เห็ดฟานก่อน
ก็นั่งเก็บก่อนนี่
นี่เห็ดเหรอ
นี่เฮ็ดอย่างแบบ
โอ้ครับผมชม ดูจานหนึ่งครับเห็ดกอครับผม ได้สามจีครับผมอันนี้เห็ดฟานเนี่ยใช่ไหม ครับผมได้สามจีครับผม
ห่านเยือนใบห่านไปห่าน
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็มาถึงรถแล้วครับผม นี่ครับ อ่าผลงานของเฮานี่จะเป็นแนวนี้นะครับ ต้องได้เก็บไว้ใส่ในถุงครับผมเพราะว่า เฮาค่อนข้างจะเดินทางไกลนะครับ
ออกถุงไม่ได้แล้วออกออกเข้าไปได้แล้วครับแล้ว
<laughs> เนี่ยครับผมผู้ชม นี่ครับ แล้วก็มี นี่เห็มถุงครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวนี้ก็มาถึงรถแล้วนะครับรถจอดไว้ตรงนี้ครับอย่างที่บอกไว้ที่แล้วก็เลยมา เปิดของว่ามา มาเบผลงานนะครับเนาะผลงานให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเนาะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดู ครับ ครับผู้ชม ผลงานครับผมโดยรวมเลยครับสามคูณเฮานะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเห็ดไข่แห้งนะครับผมได้ไข่มันตัวครับผม
เห็ดไข่แห้ง
นี่ครับได้ไข่
เห็ดกออันนี้เห็ด
เนาะ อันนี้เห็ดกอ
เห็ดแดง
เห็ดแดงครับผมอันนี้
เห็ดด่างหรือว่าเห็ดละโงก
ครับผม
อันนี้เห็ดเห็ดแห่เห็ดตับเต่าเนาะ
เห็ดห้าหรือว่าอืม
เห็ดแห่ครับผมนี่ก็เป็นเห็ดแดง
เห็ดน้ำผึ้ง
เห็ดน้ำผึ้งครับผมของน้าก็โอ้สวยขนาดเลยครับดูนะได้ไข่โตนะครับไมโครโฟนด้วยครับผม นี่ครับผมเห็ดแดง
แต่เจ้ายังตุ่มอยู่ห้องเพลงห้องเพลงได้ประเดี๋ยวนี้มันเริ่มงูออกเลยวะ
<laughs> อันนี้ครับผมเป็นในเห็ดก่อตัวนะครับเนาะโอเคครับผมครับผม วันนี้ก็เป็นแหมวันหนึ่งนะครับเนาะที่เราเดินทาง เข้ามาในป่าครับผมค่อนข้างจะลึกครับเพราะว่าคลิปก่อนนั้นเอารถยนต์มาเนาะจากนึงเนาะ
ครับผม
ก็ค่อยสบายหน่อยเนาะเย็นหน่อยเนาะเปิดแอร์แต่วันนี้ค่อน
<laughs> วันนี้
วันนี้ค่อนข้างจะร้อนขนาดเลยครับ
วันนี้เอาเพราะว่าเขาเข้าไปลึกกว่าเดิมครับเข้าไปลึกกว่าที่คลิปก่อนนั้นเข้าไปค่อนข้างจะ
อ่า
หลายสิบโลอยู่ครับ
รถยนต์มาเข้ามาได้ครับเข้า
ครับผม
รถยนต์เข้ามาได้
มาถึง
รถยนต์เข้าไปถึงเลยครับผม
รถยนต์เข้ามาถึงเลย
อ่าสรุปว่า
โหโหแม่งนี่ใหญ่นะ
โอ้ย <laughs> ห่างนะ ผลงานของเราก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วครับและมีผลงานหรือว่ามี ก็ท้องว่าอย่างไง
ผลงานในคลิปต่อๆไป
เออผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนาะวันนี้ครับผมแม่ก็คือแม่แล้วบ่ผิดหวังครับผม
ก็ถือว่า
อยากเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมครับผม
ก็ถือว่าได้เป้าอยู่ครับผมได้ได้ให้ผู้ชมได้ดูครับผม
<laughs> เพราะว่ามันมันมีไหนเนาะครับเนาะประเด็นนี้มันมีไหนเนาะ
ตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูมันมันเป็นต้นฤดูมันแล้วก็
ฝนมันดีเนาะ
ฝนมันมาก่อนมานะครับที่จริงตามหลังนี้จะมามี
จริงๆมัน
รับรองเลยครับว่ามันมีที่ไหนเสื้อกันแล้วกันครับเพราะว่าที่
จริงแต่
แต่ของภาคเหนือนี่นะเนาะเพราะว่าเนาะ
ผมครับ ภาคเหนือนี่มันมีที่ไหนเถอะครับถ้าเป็นเห็ดใบเนี่ยนะครับ
จริงๆเข้าฤดูกาลแต่ก็น่าจะมิถุนาเนอะนะครับ
ครับ
ตามรักกู้ปีนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็ ต้องขอลาจะนึ่งฟางยำห้อง
เอ่อ สำหรับ เรานะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
ซับสไครบ์ ติดตามอย่างของเราตัวนะครับกับช่องกดเหลืองเมืองเหนือเรานะครับ
อืม เพราะว่าคลิปหน้าเราจะไปซ่อนอย่างไม่เหือแหมเนาะเนาะมันจะมีนี่มีแน่เนาะ
คลิปหน้า เราจะไปทำอย่างใหญ่ให้ดูครับผม
<laughs>
วันนี้บอกเขาอุตราฮิตมากครับผม เดิน
เนาะ
สุดยอดเลยครับแต่เพื่อท่านผู้ชมครับผม
โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ตัวนะครับ
ครับผม
ผมอาจารย์นึ่งค่ะนายเอกครับผม <laughs> มือกล้องมือกล้อง ครับผม
ครับผม
ผมอาจารย์นึ่งนายเอกก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมของท่านผู้ชมทุกคนนะครับเนอะ
ครับผม แล้วก็ฝากผลงานมาให้ท่านผู้ชมตัวด้วยครับผม
<laughs> ครับผม
อ่า
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
ผมสวัสดีคัรับผม
บ
ับเจอกันคลิปหน้าครับผม